ปฏิบัติจิตภาวนา เราทั้งหลายได้ปฏิบัติมาเป็นประจำ การปฏิบัติจิต เพื่อเราทั้งหลายให้รู้จักกำลังจิตของเรา เพราะเราทราบอยู่แล้วว่า ความดีไม่มีสิ่งใดดีนอกจากจิตของเราดี ถ้าหากว่าจิตของเราเราได้ปฏิบัติดีแล้ว ทุกอย่างก็พลอยดีไปด้วย ถ้าจิตใจของเราไม่ดี ก็ไม่มีสิ่งใดจะดี นอกจากจิตของเราดีเท่านั้น ทุกอย่างก็ดีถ้าจิตของเราไม่ดีทุกอย่างก็ไม่ดี ถ้าจิตไม่ดีแล้ว ทุกข์ก็ย่อมเกิดขึ้น ทุกข์ทั้งหลาย ย่อมมาจากจิตใจที่เราไม่ได้คุ้มครองให้ดีนี้เอง เราไม่ได้ปฏิบัตินี้เองเราจึงไม่ สามารถที่จะ พ้นจากทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์พ้นจากทุกข์ ก็เพราะพระองค์มาปฏิบัติจิตใจของพระองค์ ไม่มีใครปฏิบัติแทนพระองค์ให้พระองค์พ้นจากทุกข์ได้ สาวกทั้งหลาย ล้วนแต่ได้รับอบรม จิตใจให้ดีทั้งนั้นจากธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มี รูปใดองค์ใด ที่นั่งนั่งนอนนอนแล้วก็ได้พ้นจากทุกข์ ได้ความสุข เจริญไปด้วยสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีความสามารถ ในการปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นการอบรมจิตใจของเรา ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้อง จึงเป็นสิ่งที่ จำเป็นสำหรับเราทั้งหลาย เพราะเราทราบอยู่แล้ว อะไรมีอยู่ในปัจจุบัน ความสงบของเรามีอยู่มากน้อยเท่าไหร่ เราก็จะได้ทราบ จากการภาวนา จากการ ระลึกพิจารณาสอดส่องดูจิตใจของเรา ถ้าความสงบมีน้อยความสุขของเราก็มีน้อย ความเกาะเกี่ยว ความกระทบกระเทือนความวุ่นวายจาก สิ่งต่างๆ ก็ย่อมมีมากขึ้น ความ ไม่สบายกายไม่สบายใจความกระทบกระเทือนทางกายทางจิตใจก็มากขึ้นถ้าจิตใจไม่สงบ ไม่มีสิ่งอื่นจะมาทำจิตใจของเราให้สงบ นอกจากเราที่จะมา ศึกษาจิตภาวนา ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราถือว่า บัดนี้เป็นโอกาสอันดีของเรา ที่เราได้เข้ามาสู่สำนัก ปฏิบัติอบรมจิตใจ เป็นการปฏิบัติถูกต้องเพื่อความสงบเพื่อความ ผ่องใสของจิตใจของเราอย่างแท้จริง เราควรทำโดยความเลื่อมใส โดยความพอใจ อย่าสักแต่ว่าปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติเล่นเราก็ไม่ได้พบธรรมะอันแท้จริง ก็ได้ สงบก็สงบเล่นเล่นไม่สงบจริงจังรู้ก็รู้เล่นเล่น เหมือนกับเด็กมันเล่น มันก็ได้แต่เครื่องเล่นไม่สำเร็จประโยชน์ ถ้าเราปฏิบัติจริงก็จะได้รู้ จริงเห็นจริง ในธรรมะอันเป็น สัจธรรมของจริง เป็นสิ่งที่มีอยู่ ในตัวของเราทุกๆคน ของจริงนั้นไม่ใช่อื่นไกล สิ่งที่มีอยู่ เช่นพระพุทธเจ้า ทรงตรัสว่า ความเกิดเป็นทุกข์เรียกว่าชาติปิทุกขา นี่ธรรมท่านแสดงไว้อย่างนี้ แต่จิตใจของโลก ของมนุษย์โลกทั้งหลาย ไม่ได้เห็นอย่างนั้น เห็นว่าเกิดมามีความสุข ทุกข์จนดิ้นรนจนอยู่เฉยไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้ก็ยังว่ามีความสุข กระทบกระเทือนอยู่ตลอดเวลาหาความสงบสัก ขณะหนึ่งระยะหนึ่งทั้งได้ยากก็ยังมีความสุข ดิ้นรนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนทั้งกลางวัน ตลอดวันก็ยังว่ามีความสุขให้เราคิดดู เกิดมาแล้วหิวโหยอยู่ตลอดเวลา บังคับ ให้เราเสาะแสวงหามา บำรุงอยู่ตลอดว่าก็ยังว่าตลอดเวลาก็ยังว่าเราเกิดมามีความสุข เราไม่มองเห็นทุกข์เห็นภัย เราไม่มองเห็นความจริงเป็นสิ่งที่มีอยู่ในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นการที่เรามาปฏิบัติ เพื่อต้องการรู้ความจริงเราต้องปฏิบัติจริงๆดูจริงๆไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย ไม่ใช่หนักหนาอะไรนั่งก็นั่งอย่างสบาย นั่งปฏิบัติธรรม ไม่เหมือนกับนั่ง ไปทำงานอย่างอื่น นั่งด้วยความสำรวมความเรียบร้อย ด้วยความงาม ถ้าเราเห็นประโยชน์ในการกระทำแล้วศรัทธาของเราก็ย่อมเกิดขึ้น เป็นกำลังใจ ให้เราได้ปฏิบัติต่อเนื่องกัน ถ้าเรา ไม่เห็นประโยชน์ ของการปฏิบัติ ศรัทธาอันเป็นกำลังใจ ในการปฏิบัติ ก็อ่อนลงน้อยลง ถึงมีเวลาอยู่ก็ทำไม่ได้ เพราะศรัทธาไม่เชื่อไม่เห็นด้วยว่าจะได้ความ ดีความสุข หรือได้ประโยชน์จากการปฏิบัติ เพราะไม่เห็นด้วยนี่เองจึงคนปฏิบัติไม่ได้ เราต้องพยายามตรวจตรองดูให้เห็น พระพุทธเจ้า พระองค์ได้ความสุขก็เพราะปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอย่างอื่น เราไม่ได้ความสุข เหมือนพระองค์เพราะเราไม่ได้ปฏิบัติ ให้ต่อเนื่องกันปฏิบัติเล็กๆน้อยๆไม่ สมดุลกับ สิ่งที่ กำลังที่ตรงกันข้าม เช่นว่าเราต้องการความสงบกำลังความสงบของเรามันน้อย กำลังความไม่สงบเรื่องปัญหาทาง ต่างๆจากภายนอกก็ดีทางจิตใจก็ดีมันมีมากเหนือกว่า เราเก็บสะสมไว้ในใจในทาง ปัญหาต่างๆมันมากกว่า เพราะฉะนั้นเราจะปฏิบัติเพียงเล็กน้อยให้ได้ สำเร็จให้ได้ชัยชนะความวุ่นวายนั่น เป็นการที่ ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ มันต้องกำลังให้มันเท่ากันและ เหนือกว่ากัน เมื่อเราต้องการความสงบ ความสุขจากความสงบ เราก็พยายาม ให้กาย ก็ได้สำรวมได้อยู่สถานที่สงบสงัดพอสมควร คำพูดของเราก็ต้องสำรวม ต้องรักษาในการพูดถ้าไม่จำเป็นแล้ว เราก็ไม่พูด เรา ใช้สติมาระลึกธรรม มาสอดส่องดูธรรม คือดูใจของเรา ใจของเราเวลานี้ สงบหรือไม่สงบ ถ้าใจของเราสงบเราก็พยายาม ดู ว่า ความสงบเพราะเหตุใดเราก็จะได้รู้จักทางมาแห่งความสงบ ภายหลังเมื่อเรา ต้องการออกจากความวุ่นวาย มาสู่ความสงบเราก็ปฏิบัติ อย่างนั้นอีกเราก็ได้ความสงบสุขอีก เราก็เห็นที่พึ่งแล้ว ที่พระพุทธเจ้า ว่าที่พึ่งอย่างอื่นของเราไม่มี พระธรรมที่เราได้ประพฤติปฏิบัติไว้ในจิตใจนี่แหละเป็นที่พึ่งของเรา เราได้รักษาศีล กายเรียบร้อยวาจาเรียบร้อยเราก็ได้ความเรียบร้อยได้ความงาม จากการรักษา จากการไม่มีโทษ เพราะเราไม่ได้ไปทำให้ผิดศีล เราก็ได้ความสุข ก็ได้ที่พึ่ง การทำสมาธิเจริญสติระลึกรู้ตัวของเรา เราก็ได้ที่พึ่งคือสติกำจัดความมัวเมากำจัดความหลงลืมกำจัดความประมาท เราก็สำรวมระวังตัว รักษาตัวของเรา พ้นจากภัยอันตราย มีแต่ความสงบมีแต่ความเย็นใจ มีแต่ความผ่องใสจากจิตใจ ที่มีสติเข้าไปรักษา นั่งก็เป็นสุข เดินก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุข ถ้าจิตใจของเราไม่หาเรื่องทุกข์มาใส่ตัวเอง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจงอบรมจิตใจให้ฉลาด เมื่อเรามาอยู่ในป่าที่สงบสงัดเช่นนี้แล้วเราก็ถือเอาความสงัดจากภายนอกเข้าสู่จิตใจภายใน ให้มีความสงบให้มีความสุขด้วย เราก็จะได้เห็นความจริง ในการอยู่ป่าในการปฏิบัติจิตภาวนา เกิดขึ้นเป็นพยานหลักฐานในจิตในใจของเรา เราก็ไม่ต้องไปหาความสุขที่อื่น ทางจิตใจเพราะความสงบ ถ้าไม่คิดใครยังไม่เคยสงบใครลดทดลองดูก็ได้ จะได้เกิดอัศจรรย์ทางจิตใจ แม้บริโภคมื้อเดียว เราก็อยู่ได้ทั้งวัน มีความสุขทั้งวัน มีความวิเวกทั้งวัน เมื่อการปฏิบัติอยู่อย่างนี้มีความสุขอย่างนี้เราจะไปหาอย่างไรอีก เท่ากับว่าเราได้ดับทุกข์แล้ว เราก็ได้ขจัดทุกข์แล้ว อย่างถูกต้อง ปรากฏขึ้นในตัวของเรา เราจะไปหาอะไรอีก เมื่อเราเห็นความสุขปรากฏขึ้นแล้ว เราทำการงานกากกรรมได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของซื้ออยู่ซื้อกินเหล่านั้นก็เพื่อความสุข ความสุขประเภทเหล่านั้น มาเปรียบเทียบกับเรามา กินมื้อเดียวปฏิบัติอยู่ในป่า เทียบกันไม่ได้เลยความสุขอันนั้น ความสุขอันนั้นเป็นความสุขระทม ไม่ใช่สุขแท้เป็นสุขระทมสุขผสม ด้วยความมัวหมองความวุ่นวายความกระทบกระเทือน ได้ครู่เดียวก็หมดไป หายไปไม่ทราบมันไปที่ไหนหมด ได้แล้วก็หมดไป กินอิ่มครู่หนึ่งแล้วก็หิวอีก ได้นั่งครู่หนึ่งมีความสุขครู่หนึ่งนั่งไปนานสักหน่อยก็ทุกข์อีก มีแต่หมดไปอยู่อย่างนั้น เอาอะไรมั่นคงถาวรไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า พระองค์จึง ทรงสั่งสอนให้เราทั้งหลาย ไม่ควรยึดมั่นความสุข ด้วยวัตถุต่างๆเหล่านั้น โดยส่วนเดียว เป็นความสุขที่ชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น ควรอบรมจิตใจให้ได้ความสุขอันมั่นคงและถาวร เป็นความสุขที่ พระพุทธเจ้าทรงยินดีพระอริยเจ้าทรงยินดี เมื่อท่านได้ประสบความสุขเช่นนี้แล้วท่านจึงพอไม่แสวงหาความสุข อย่างอื่นเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย เราควรให้ความสำคัญในการภาวนา ให้ถือว่าเรามีโชคดี หาโชคดี เหมือนกับเวลานี้หาได้ยาก เพราะฉะนั้นเมื่อเรา มีโชคดีอย่างนี้แล้วรีบตั้งใจปฏิบัติ อยู่นี่ก็ปฏิบัติเอาสติลึกรู้ตัวเดินก็รู้ตัว ไม่มีอะไรก็ท่องพุทโธก็ได้บุญตลอดเวลาเพราะเป็นภาวนามัยกุศล เราก็ได้ที่พึ่งแล้ว ได้พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอยู่ในใจของเรา และลึกพระพุทธเจ้ามีอานุภาพ สามารถจะชำระสะสางสิ่งที่ไม่ดีให้หมดสิ้นไปจากจิตใจของเรา ขอให้เราทั้งหลาย ถือโอกาสนี้ระลึกทั้งยืนเดินนั่งนอน เลิกจากนี้ไปแล้วก็อย่ารวมกลุ่มคุยกันกันทางกลทางเข้าที่ จะนอนก็นอนกำหนดระลึกจนกว่าจะหลับหรือถ้ายังไม่นอนจะเดินก็เดิน ภาวนา เพื่อให้เกิดความเพียร วิริยะบารมีเพื่อให้เกิดความอดทนขันติบารมี เพื่อให้ได้สัจจะบารมีธรรมจริงลงไป เพื่อให้ได้อธิษฐานบารมีตั้งมั่นในจิตในใจว่าเราได้ ตั้งใจไว้อย่างไรเราก็ได้ทำต่อเนื่อง เราได้ตั้งใจมา อยู่ป่าในที่วิเวกเพื่อภาวนาเราก็ตั้งใจภาวนาจริงๆอย่าถือโอกาสความสงบวิเวกเล็กๆน้อยๆก็ ปล่อยจิตปล่อยใจให้ไปตามอารมณ์ต่างๆ เพราะความสุข จากภายนอกเล็กน้อยยังไม่ถึงจิตใจที่เราได้ปฏิบัติให้สงบจริงๆให้จิตใจได้ความรู้ความฉลาดจากความสงบจริงๆเราจะได้เป็นคู่มือกำกับ ในการแก้ไขเมื่อเวลา สมาธิมันเสื่อมหรือเวลามีปัญหา ทางอื่นกระทบกระเทือนขึ้นมา เราก็จะได้ ยึดปฏิปทาอันนี้เข้ามา สู่จิตใจให้ได้ความสงบ เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายตั้งใจ ปฏิบัติ ติดต่อไป จากนี้ไปให้ภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน